สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเหรียญหล่อโบราณนะครับ สุดยอดปรารถนาของหลายๆท่านนะครับ วัดวังน้ำวนหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนหล่อโบราณนะครับ เหรียญแซยิดนะครับ เขาว่าเหรียญนี้เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญหล่อนะครับ ที่มีมูลค่าสูงนะครับ แต่ว่าในมือท่านที่เป็นเซียนนะครับ ระดับแถวหน้าประเทศนะครับ หลักล้านเขาว่าหลักล้านนะเป็นล้านแล้วก็หายากสุดๆนะครับ มีออกมาทำคลิปกันเยอะแยะมากมายนะครับ ช่องส่องพระบังเอิญนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และก็บังเอิญนะครับ มีในมืออีกหนึ่งเหรียญนะครับ ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับ เป็นสุดยอดปรารถนานะครับ แต่ว่าก่อนจะมาดูกันก่อนนะครับ ก่อนจะว่าดีไม่ดีนะครับ มาดูที่โลหะ มาดูการหล่อลักษณะพระนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ให้ชมกันก่อนนะครับนี่ให้ดูด้านหลังนะครับ หน้ากับหลังนะครับ ดูภาพรวมนะครับ หน้าหลังไปก่อนแล้วกันนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ลักษณะโลหะ เนื้อโลหะ สีของโลหะนะครับ ช่องส่องพระเสือบนจะให้ดูที่สีโลหะนะครับ มีกี่สีนะครับ ในเหรียญองค์นี้ออกทองเหลืองนะครับ แต่ว่าจะอมเขียวนะครับ มีสีค้ำสีอะไรนะครับ ออกจากเขียวๆค้ำๆนะครับ ผิวโลหะจะไม่สม่ำเสมอนะครับ การประกบหล่อหุ่นเทียนสมัยโบราณนะครับ เพื่อให้น้ำโลหะวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีการนี่นะครับ การไหลของกระแสโลหะที่มีความร้อนอุณหภูมิสูงนะครับ เข้าในบล็อกแม่พิมพ์นะครับหุ่นเทียนนะครับ การตะไบเก็บงานเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ จะลงกล้องแล้วก็รอยเจาะนะครับ ด้านข้างด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญแซยิดนะครับ2477นะครับ นี่ครับหลวงปู่รอดนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นซุ้มแซยิดเนาะนี่นะครับ เขียนวัดบางน้ำวนนะครับ ฉายาท่านนะครับ นี่นะครับ พุทธสัทโธสันโธนะครับ งานแชร์ยิดนี่นะครับ ผิวโลหะวิ่งไม่เต็มไม่เป็นไรนะครับ ดูความเก่า ดูเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับเอาดูที่หูเหรียญก่อนนะครับ นี่นะครับผิวโลหะทองเหลืองนะครับการหล่อโบราณนะครับ ลักษณะโลหะนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ขอโทษครับนี่นะครับ หูเหรียญ ผิวโลหะ นี่นะครับแต่ องค์นี้ก็จะไม่มีเม็ดตาหล่อโบราณนะครับมันกำหนดไม่ได้นะครับกำหนดโลหะ ให้วิ่งเต็ม เต็มไม่ได้นะครับเพราะว่าโลหะเทแล้วความร้อนแต่ว่า จะมี พระโบราณนะครับลักษณะหน้าตาจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเบ้าตาก็จะลึกแต่จะมีลักษณะรูปทรงของ คือจะทำให้คล้าย องค์หลวงพ่อมากที่สุดนะครับกับหลวงพ่อนั้นๆนะครับนี่นะครับการลักษณะการนั่งของท่านนะครับ ดูชายจีวรนะครับดูสังคตินี่ครับสังคติตรงกลาง ดูไปเรื่อยๆนะครับช้าๆนี่ครับดูนะครับนี่ ดู คราบโลหะคราบความเก่านะครับ ขนาดเป็นพระหล่อนะครับนี่ ช่างก็ยังทำได้สวยงามนะครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง จะพยายามให้ชัดนะครับ เพราะเป็นพระ ที่มีคนเสาะแสวงหาแล้วก็ทำออกมาเยอะมากนะครับไม่รู้ ไอ้ของเลียนแบบก็มีเยอะนะครับนี่นะครับดูลักษณะนะครับนี่ ให้ดูลักษณะ ความเก่าอายุพระนะครับเหรียญอายุเนื้อโลหะนี่นะครับ นี่นะครับ สีของโลหะออกจาก เขียวนะครับเขียวเขียวเหลืองเหลือง ว่าพูดง่ายๆว่าเป็นสามโทนนั่นแหละครับ เข้มอ่อนจางนะครับตามเนี่ยวัด บางนะครับนี่ดูเนื้อโลหะไปด้วยนะครับ ดูเนื้อโลหะกระแสน้ำการไหล นี่นะครับ วัดบาง นี่นะครับ น้ำ เห็นไหมครับ สระอำหายนะครับไม่โทหายน้ำวน นี่ครับนี่นะครับโลหะคลื่นเห็นไหมครับเห็น โลหะ ช่องส่องพระพยายาม ให้ดูพุทธะ นะครับ จัตโทนะครับ งาน ดูนะครับดู การเก็บตะไบเก็บงานนะครับ เป็นคลื่นนะครับการหล่อเห็นไหมครับแชร์ ยิดนะครับนี่นะครับ ดูเลข7นี่ครับ2477นะครับพศ2477เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ นี่นะครับดูใต้ อาสนะท่านนะครับ ท่านนั่งนะครับ ดูผิวโลหะเป็นคลื่นๆนะครับเป็นการหล่อนะครับ เหมือนน้ำโลหะเป่านะครับความร้อนลาวา ความหลอมเหลวของโลหะที่ไหลนะครับ ไหลเข้าหุ่นเทียนนะครับ จะไหลไปตาม หุ่นขี้ผึ้งนะครับบล็อกเขาที่เขาทำไว้นะครับเอาเทียนเคลือบ นี่นะครับ ด้านหน้า นี่รูเจาะ สุดยอดของ เบญจภาคีเหรียญหล่อโบราณนะครับ กับช่องส่องพระเสืออุบล นี่เอามาให้ดูนะครับ หล่อประกบนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ เห็นรอยประกบชัดเจนนะครับแล้วก็รอยตะไบนะครับ การบีบนะเห็นไหมครับบีบหุ่นเทียน นี่นะครับ บีบให้ แต่ง มิติพระเห็นไหมครับ รอยแต่งตะไบเก่า โบราณนะครับโบราณนะครับ247พระอายุเกือบ100 ปีนะครับ ก็ เห็นนะครับเห็นรอย บางไปก็ไม่ได้นะครับ ต้องให้หนาไว้หน่อยนะครับ บางไปก็จะทะลุมันจะบางแล้วมัน คือแบบมันจะไม่สมดุลนะครับช่างก็จะมีวิธีคิดของเขานะครับ หาวิธีทำให้ได้นะครับด้วยความศรัทธานะครับด้วยความศรัทธาในองค์หลวงพ่อ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ครับรอยตะไบการเก็บงานนะครับ ให้ดูผิวโลหะไปด้วยนะครับ โลหะผิวโลหะนี่เห็นไหม ส่องให้ดูนะครับรอยตะไบโบราณนะครับ เฉือนออกมาเห็นเนื้อเลยนะครับเนื้อพระเลยนะครับตะไบเก็บนี่ ปาดออกมาเนี่ยอันนี้ใต้ฐานนะครับใต้องค์พระ ตัวช่อชนวนนะครับ นี่นะครับ แต่งตัดช่อนะครับ นี่นะครับตะไบ เนื้อโลหะ เป็นอย่างนี้นะครับ ทั่วทั้งองค์นะครับทั้งขอบซ้ายขอบขวาบนล่างนะครับ แล้วก็ตรงหูนะครับ หูห่วงมีการเก็บหมดแล้วครับ อันไหนที่มันเนื้อ หล่อออกมาแล้ว เป็น เป็นส่วนเกินนะครับเป็นโลหะที่มันเป็นตุ่มเป็นติ่งที่มันเกินเขาก็ต้องแต่งนะครับ ตัดให้ได้รูปองค์พระสิครับรูปแม่พิมพ์ที่ต้องการแล้วก็แต่งเก็บงานนะครับ โบราณนะครับโบราณนะครับแต่งเพื่อให้ความสวยสมบูรณ์และก็เป็นเอกลักษณ์ของพระหล่อโบราณด้วยนะครับ จะสวยแบบนี้นะครับพระหล่อโบราณจะไม่เหมือนพระปั๊มพระอะไรนะครับรู้ๆกันอยู่นะฮะท่านที่ศึกษาเหรียญหล่อ รูปหล่ออะไรก็ตามที่เป็นโบราณนะครับที่เป็นหล่อนะครับไม่ใช่ปั๊มนะครับ ที่เป็นพระหล่อโบราณไม่ใช่ปั๊มนะครับ จะลักษณะออกมาอย่างนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของและก็เป็นเสน่ห์มนต์ขลังด้วยนะครับ โอ้ยเนาะ ห่มจีวรทองคำให้ท่านเนาะ ตรงนี้สวยมากจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้ชมตัวไม่ได้ชมพระในมือตัวเองนะครับช่องส่องพระเสือบน ให้พี่ๆเพื่อนๆดูไปด้วยกันนะครับดูไปด้วยกันพิจารณาไปด้วยกันนะครับอันนี้ด้านข้างเห็นไหมครับนี่เวลาโลหะเกินนะครับนี่รอยตัดแต่งที่ไม่เก็บไม่หมดนะครับ มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับให้รู้ว่านี่คือการแต่งส่วนเนี้ยลักษณะที่เขาตัดออกนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับตัดไม่หมดนะครับตะไบไม่หมดเนี่ยนะครับเขาแต่งตะไบไม่หมดนะครับจะมีให้เห็นนะครับ อย่างนี้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะของพระแท้พระหล่อนะครับที่เก็บงานนะครับ ที่เขาเก็บงานใช้การตะไบเก็บนะครับนี่ เหมือนเราทำงานนะครับเราคิดว่าถ้าเราทำเนี่ยเราเป็นช่างเนี่ยเราต้องคิดนะครับคิดตาม สมมติว่าเราเป็นช่างเราจะแต่งบางทีพระ ก็ต้องรีบต้องอะไรนะครับพระนี่เห็นไหมครับ การเก็บงานนะครับมีขอบเกินขอบเหลือนะครับเก็บ คือสวยนะครับแต่เขาจะทำให้สวยให้ดีนะครับอันนี้ด้านหลัง นี่นะครับรอยตะไบนะครับเก็บงานเห็นไหมครับจะมีการเก็บ นี่เก็บไม่หมดนะครับเนี่ยเหมือนเป็นรอยแผลเป็นนะครับเหมือนเป็นรอยแผลเป็นตามเนื้อคนนั่นแหละครับ ตามแขนตามขาตามนิ้วมือนิ้วอะไรเป็นรอยแผลเป็นนะครับนี่เก็บนี่แต่รอยตะไบเก็บมีนะครับแล้วก็ ดูลักษณะโลหะนะครับ โลหะจะ นี่นะครับ โลหะทองเหลืองเป็นย่นๆนะครับ แต่การหล่อได้ดีมากนะครับออกมาเห็นไหมครับคราบ ขบเบ้าคราบขี้เบ้าที่เขาเรียกกันนะครับคราบอายุพระนะพูดง่ายเอานะครับแต่พระจะออกสามสีนะครับสามโทน เข้มอ่อนจางนะครับ ไล่ลงไปนะครับมีมุมเข้มมุมอ่อนมุมจางนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระหล่อโบราณนะครับ มนต์เสน่ห์เนี่ยครับ ที่เสาะแสวงหา เขาทำนี่นะครับมี ทั่วทั้งองค์พระนะครับ อันไหนเกินอันไหน ไม่เรียบนะครับต้อง เก็บงานนะครับ ศึกษาดู ดีๆนะครับ พิจารณาดีๆนะครับ ใช้ตาดูด้วยนะครับ ใช้ ความรู้สึกนึกคิดพิจารณาตามนะครับ การส่องพระนะครับ ดูเนื้อโลหะ ให้ทันยุคนะครับ ถ้าใครดูโลหะเป็นนะครับ โลหะเก่าเป็นนะครับ จะรู้นะครับ จะรู้เลยทันทีนี่ครับ จานเจาะ บาง เขาก็จะ เจาะนี่แหละครับ เจาะรูเจาะที่เป็นโบราณนะครับ นี่ ดูนะครับดูการเจาะที่เป็นโบราณนะครับ ไม่ใช่โบโบใหญ่ๆนะครับ มันกำหนดในแม่พิมพ์ในไอ้เบ้าเทียนแล้วก็ เอามาเลื่อยให้ได้ทรงนี้แล้วก็เจาะนะครับ แล้วก็เก็บงานตะไบแต่งนะครับ พูดง่ายๆนะครับ เป็นขั้นตอนนะครับ ขึ้นเบ้าหุ่นเทียนเพื่อเตรียมตัวหล่อนำโลหะนะครับ เผาหลอมแล้วก็เข้าหล่อเข้าเบ้านะครับ พอ อุณหภูมิเย็นลงนะครับ ก็เอาออกมามาเคาะมาอะไรแล้วก็ มาตัดมาเลื่อยนะครับ เลื่อยตัดแต่งตาม แม่พิมพ์ที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าพระหล่ออะไร แล้วก็จะมีการเก็บตะไบนะครับ เก็บตะไบเก็บแต่งงาน แต่จะมีหลงเหลือ ให้เห็นนะครับส่วนเกินนะครับ แล้วก็เม็ดโลหะที่เป็นตุ่มๆนี่นะครับ นี่เป็นตุ่มเล็กตุ่มน้อยนี่นะครับ นี่จะเป็น พูดง่ายก็เป็น บ่งบอกถึง พระหล่อโบราณนะครับ เป็นพระหล่อนะครับ นี่นะครับจะเป็น อย่างที่บอกนะครับ มีทุกซอกทุกมุมแล้วแต่จะอยู่ตำแหน่งไหนของพระไม่ใช่ตำหนินะครับ พระหล่อนี่ไม่มีตำหนินะครับ หล่อโบราณไม่สามารถกำหนดให้เป็นตำหนิได้อย่างโน้นอย่างนี้นะครับ น้ำจะ คือน้ำโลหะนี่จะไหล เข้าเต็มมากเต็มน้อย มันแล้วแต่นะครับพอแกะออกมาถึงรู้นะครับ ว่าพระองค์นี้โอ้ หล่อได้เต็มสมบูรณ์หล่อได้ไม่เต็มหล่อไม่ได้อันนี้ขาดขาดเกินเกิน มันเป็นธรรมดาเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับสำหรับพระหล่อโบราณ ครับช่องส่องพระเสือบนนำเสนออีกหนึ่งเหรียญหนึ่งองค์นะครับหนึ่งในเบญจ ภาคี พระเหรียญหล่อนะครับ ของเรานะครับ ชื่อท่านก็เป็นมงคลนะครับ จากการเป็นพระที่มีคน เคารพนับถือ มากมายนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับ หลวงปู่รอดนะครับ วัด วังน้ำวนนะครับ 2477 นะครับ เหรียญ แซยิดของท่านอีกหนึ่งเหรียญ นะครับพุทธคุณนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ ทราบดีแล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาแล้วมีคนออกมาทำคลิปเยอะนะครับก็ดูพิจารณา ตามเนื้อโลหะนะครับผิวโลหะ นะครับความ ได้อายุไหมนะครับ คือเสือบน พอพระมูลค่าสูงและหายากนะครับ กว่าจะเจอนะครับแต่ละเหรียญกว่าแต่จะเก็บได้แต่ละองค์โอ้โหนะครับ บางที คนหาทั้งชีวิตยังไม่เจอเลยนะครับจริงๆนะครับ ขึ้นใส่กรอบทองคำแขวนคอเดียวนะครับ สลับกันถ้าใครมีพระที่แบบ สุดๆนะครับเป็น แขวนเดี่ยวแขวนอะไรนี่ ก็ตั้งนะโมสามจบนะครับนะโมสามจบนะครับอาราธนาท่านนะครับ ด้วยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละครับ ติดตัวติดกายนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับพกแขวนท่านนะครับ ขึ้นคอนะครับให้ความเคารพนอบน้อมนะครับ เป็น สิ่งมงคลนะครับ สุดท้ายนี้ช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับให้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับน้อมรับทุกคำติชมทุกคอมเมนต์นะครับ เหรียญนี้ก็สุดยอดนะครับราคาหลักล้านนะครับเขาบอกกันนะครับมูลค่าสูงนะครับ สูงแล้วก็เป็นที่ เสาะแสวงหานะครับ ขอให้ความสุขทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม